ครับสวัสดีครับวันนี้ลุงมานั่งดูชันโรงที่ลุงเลี้ยงไว้ใกล้ข้างบ้านนะครับ ทั้ง3-4สายพันธุ์ อันนี้เป็นชันโรงพันธุ์ปากหมูครับท่ามกลางสายฝนแต่ชันโรงพันธุ์นี้ขยันครับ บินเข้าบินออกไปหาน้ำผึ้งอยู่ตลอดเวลาครับ ส่วนชันโรงพันธุ์อิตาม่านะครับ พันธุ์อิตาม่านี้ก็จะอก็อยู่ที่ปากรูครับ ไม่กล้าบินออกจากรัง ไม่กล้าบินออกไปข้างนอก เพราะกลัวฝน ส่วนอีกสายพันธุ์นะครับ ก็เป็น พันธุ์ขนเงินนะครับไอตัวเล็ก ธรรมดาอยู่แล้วตัวเล็กไม่กล้าเสี่ยงนะครับ เพราะว่าฝนตกลงมาแบบนี้ ไอตัวเล็กไม่กล้าโผล่มาจากปากรูเลยครับ จะโผล่หัวอก็อยู่ที่ปากรูไม่กล้าที่จะออกมาข้างนอก ครับนี่ครับเปรียบเทียบให้ดูว่าทั้ง3สายพันธุ์ในการออกหากินของเขามันจะต่างกัน เวลาตื่นก็เหมือนกันต่างกัน พันธุ์ปากหมูจะตื่นก่อน ตามมาตามหลังแล้วก็ พันธุ์ขนเงินก็จะตื่นตามมา ส่วนพันธุ์ที่ขี้เกียจที่สุดก็คือ เป็นปากแตนะครับ ปากแตไม่ออกจากรังเลยครับเช้าเช้า สายสายนกปากแต
VFX footage. VFX footage.